Blow Your Mind Behind the Scene กับคลิปสุดพิเศษที่จะพาทุกคนไปบุกเบื้องหลังการซ้อมโชว์ ใน mission ที่ 2 อย่าง mission T-Pop Hit ซึ่งกว่าจะได้โชว์สุดลงตัว และเพราะเกินต้านขนาดนี้ เด็กฝึกแต่ละทีมต่างก็ช่วยกันวางแผน และออกแบบโชว์ด้วยกันอย่างมุ่งมั่นตั้งใจเลยแหละครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมเบื้องหลังการดีไซน์โชว์ทีมเลือดกรุ๊ปบีกันเลยครับ
รู้สึกว่าท่อนฮุกสุดท้ายเสียง harmony อ่ะมันดังกว่าเมโลดี้แบบมันเท่ากันไป รู้สึกว่าอยากให้เมโลดี้เสียงดังขึ้นนึงคือท่อนพี่เกื้อตอนสุดท้ายอ่ะรู้สึกว่ามันทื่อไปนิดนึง
อ่า
อาจจะมันอาจจะต้องแบบหลั่นโน้ตสามโน้ตอะอยู่ใช่ไหม
อืมอืม อ๋อโอเค
ใช่ แล้วก็เกตอนร้องอารมณ์เยอะแต่ก็เข้าใจว่ายังป่วยอยู่อะไรอย่างนี้ แต่อาจจะต้องแบบคุมลมหายใจนิดนึง ก็ถ้าจะให้เสียงมันเยอะขึ้นคือเราจะต้องโฟกัสให้มันเสียงมันแคบลงอะเข้าใจปะ
เหมือนแบบว่า
มันแบบคือ
สมมติว่าตอนเนี้ยคือพอเราใส่ลมใช่ปะมันจะเป็นออกกว้างๆอย่างเงี้ยแต่เสียงเวลาร้องมันต้องไปอย่างงี้
มีใครคิดว่าแบบอยากทำโชว์ประมาณไหนไหมแบบ ให้มันเป็นในทิศทางไหนบ้าง
ในหัวเราอะเรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนอะแบบเป็นกลุ่มคนที่มารวมกันอยู่ในที่ที่หนึ่งใช่ปะแต่ว่าแบบเราไม่ได้รู้จักกันคือเป็นคนเหงาคนเศร้าที่แบบอยากออกมาเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบรู้สึกดีขึ้นไงแต่ก็
อืม อืม
อืม
ยังเหงาอยู่ดีแบบท่ามกลางคนเยอะ
ภาพที่เราเซตไว้กันในทีมนะคะ ก็คือจะเป็นเหล่าคนเหงา คนเศร้า คนอกหักค่ะ ที่แบบต่างคนต่างมีเรื่องราวความรักของตัวเองนะคะ มารวมตัวกันเป็นสวนสาธารณะที่แบบว่ามีคนเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่า คนเศร้าคนเหงาเหล่านั้นนะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่าแบบเขายังเหงาอยู่
งั้นเรา จะ มีพรงมีพระไหม
ก็ต้องน่าจะต้องแบบว่านั่งก่อนปะแบบบางคนนั่งบางคนยืน
อ่า อืม
เพื่อให้มันแบบว่ามีเลเวลที่แบบแตกต่างกัน แล้วก็เสร็จปุ๊บก็พอถึงช่วงหนึ่งของเพลงก็แบบ จะต้องมีการ movement เพื่อให้แบบโชว์ไม่ดูเรียบจนเกินไปก็เดี๋ยวเราลองคิด
อืม
blocking กันประมาณไหน เหมือนเรียนมือถือ เคยฟังเลย <laughs> นี่ตัวแสบของกลุ่มนะ
เป็นเด็กเรียบร้อยนะ
ละ วันแรกๆเงียบเกดกินอะไรยังกินแล้ว เดี๋ยวนี้เหรอ เถียงคำไม่ตกปาก มั่ว
เห็นว่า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 
อันนี้คือเบื้องหน้านะคะ แต่เบื้องหลังมันกรอกตา
เป็นเด็กเรียบร้อยนะ
เมื่อกี้เล่นโทรศัพท์ไม่ยอมฟังพี่
หนูฟังหนูตาดูหูฟัง ตาดู
ตาดูอะไรตา
แต่ฟังอะไรก่อน
ฟังพี่พูดไง
ฟังแบบเข้าหูซ้ายแล้วออกหูขวาปะ
ไม่
ยอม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 
อ่ะกอดก่อนแบบว่า
แล้วกันแบบอยู่หัว มาค่ะ เพื่อทดสอบความเป็น main vocal ของพวกเรานะคะ เราจะมาทดสอบความเสียงสูงของพวกเรากันค่ะ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่ใคร เริ่มที่น้องเกรซละกัน
โด โด
เร มี ฟา โซ ลา ลา ซี ดา เล
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเราลงก็ได้ลงก็ได้
หลบได้ฮะ
อะไร
อ่ะต่อไปตาพี่มุกี้
ถึงไหนแล้วมี
และตอนนี้นะคะเราก็เหลือผู้ท้าชิง2คนจากทั้งหมด5คนนั่นก็คือพี่มุกิและพี่แจนั่นเองค่ะ
เย้
โอเคเราได้ผู้ชนะแล้วนะคะผู้ชนะของเรานั่นก็คือ
โอเค
ผู้ชนะเนี่ยไปต่อได้ไหม
เดี๋ยวเรามาสอบความสามารถของผู้ชนะของเรานะคะว่าเขาจะยังไปต่อได้หรือไม่
ขอดูรายละเอียดเพื่อนด้วยขอมา
อีกสองตัวบนเปียโน
ขอโทษนะคะครูอันนี้
อีกสองตัว ตัวสุดท้ายบนคีย์บอร์ด
และเราก็ได้ผู้ชนะเลิศแล้วนะคะ ที่เราจะเอาน้องนะคะ ไปแข่งขันร้องเพลงกับโลมาค่ะ
และนี่ก็คือตัวแทนโลมาของทีมเรานะคะ
ร้องบนเปียโนเลย